ถ้าเกิดว่าเราอยากให้บนงานของเราอะเด่นที่สุดก็คือเอาชิ้นนั้นไปวางตรงกลางแล้วก็ให้ซ้ายขวามัน balance กันใช่ไหมตรงกลางก็จะเกิดความเด่นขึ้นมาคือก่อนหน้านั้นเขาจะร้องท่อนนี้ว่าอะไรนะเออเขาเหมือนแชมเปญที่จะดับกระหายพวกคุณใช่ไหมแล้วก็การที่มีมือมันลูบๆบนผ้ามันก็จะให้ feel เหมือนกับว่าเออเราต้องการแชมเปญนะเพื่อมาดับกระหายพวกเราอะไรประมาณนี้ ฮัลโหล test เสียง ก็สวัสดีครับเราเนสเมื่อวานตอนห้าโมงเย็นทุกคนก็น่าจะตั้งตารอ เอ็ม วี ของลิซ่าใช่ไหมแล้วเราก็น่าทุกคนน่าจะได้ดูกันไปหมดแล้วแล้วก็หลายช่องเขาก็จะทำ reaction กันใช่ไหมว่าในขณะที่ดู เอ็ม วี ตอนรอบ premiere ก็คือรอบที่เขาเขาดาวแล้วก็ดูไปพร้อมกันทั่วโลกนะมีความรู้สึกยังไงใช่ไหมแต่ว่าคลิปนี้เราจะไม่ได้มา reaction ให้ทุกคนดูเนาะเราจะมาวิเคราะห์องค์ประกอบภาพแล้วก็องค์ประกอบศิลป์ภายในมิวสิกวิดีโอของลิซ่าทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบว่าเขาได้ใส่อะไรลงไปในฉากบ้างแล้วก็มันมีความหมายยังไงบ้างเนาะคือก่อนหน้านี้เราได้ทำ Visual Analysis ไปตัวหนึ่งของ Ghost Lab เป็นหนังใน Netflix ที่ จี ดี เอช ทำใช่ไหมแล้วก็ทำไปแล้วแล้วก็อยากลองหยิบ เอ็ม วี Lisa มาลองทำดูเพราะว่างานของเกาหลีเนี่ยเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะละเอียดมากแล้วก็มีความหมายอะไรต่างๆเยอะมากก็เลยจะมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆฟังในมุมมองของเรานะเราบอกก่อนว่าในมุมมองของเราว่าแต่ซีนที่เขาใส่เนี่ยมันมีความหมายอะไรยังไงบ้างเป็นการตีความของเราส่วนตัวนะแล้วถ้าทุกคนมีความเห็นว่าเอ้ยตรงนี้มันมีบางจุดมันเพิ่มขึ้นมาอาจจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้หรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์มาบอกเราได้แล้วก็อยากอ่านในมุมมองของคนอื่นด้วยงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มวิเคราะห์เลยว่า เอ็ม วี ทั้งหมดเนี่ยมีความหมายยังไงบ้าง เปิดมาใน เอ็ม วี คือซีนนี้มันจะเหมือนสลับกับความเป็นขาวดำแล้วก็ความเป็นสีที่แบบสดมากๆซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าไอ้ซีนที่สลับเป็นสีเนี่ยมันจะสดโทนชมพูประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็จะมีความแบบ cyberpunk มีความแบบสักๆของ background นั้นอ่ะเออมันมันดูเหมือน cyberpunk อ่ะแล้วก็จะตัดสลับขาวดำชมพูอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเพราะว่าในท่อนแรกที่ลิซ่าร้องคือเขาจะร้องประมาณว่าไงนะแค่ได้เห็นแผ่นหลังของฉันคุณก็รู้แล้วเหมือนแบบเขากำลัง coming มาในคืนที่ฟ้ามืดลงแสงประกายสีชมพูมันกำลังสว่างขึ้นมาอะไรเงี้ยก็คือเป็นการตีความตามเนื้อเพลงว่าสลับขาวดำก็ขาวดำก็เหมือนแบบคืนที่แบบไม่มีแสงไฟแล้วจนตัดสลับมาในช่วงของที่เป็นแสงเยอะๆเป็นสีชมพูเยอะก็ตามเนื้อร้องเลยแล้วก็แน่นอนว่าเราจะเห็น Center Symmetry หนักๆหน่อยในช่วงแรกคือการทำ Center Symmetry มันก็ทำให้ตัว artist เด่นขึ้นมามันเป็น basic อยู่แล้วที่จะถ้าเกิดว่าเราอยากให้บนงานของเราอะเด่นที่สุดก็คือเอาชิ้นนั้นไปวางตรงกลางแล้วก็ให้ซ้ายขวามัน balance กันใช่ไหมตรงกลางก็จะเกิดความเด่นขึ้นมาแล้วก็การแต่งตัวในซีนที่ไม่ใช่ขาวดำอะเรารู้สึกว่าลิซ่าแต่งตัวเหมือนแบบว่ามีความเป็น rocker สูงมากสังเกตจากลาย pattern บนเสื้อที่เป็นแบบ Iron Maiden อะไรเงี้ยมีความเล่นสีเยอะๆซึ่งนอกจากชุดแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของฉากที่เราจะได้เห็นว่าฉากด้านหลังของลิซ่าจะเป็นเหมือนแบบ street street หน่อยมันจะมีความเป็นโปสเตอร์ที่ติดไม่สนิทเสาเหล็กที่เป็นสนิม คือ feel มันเหมือน cyberpunk เหมือนที่เราบอก มันจะมีความแบบสนิมสนิมมีความ grunge อะไรเยอะๆที่ที่มันดูแบบไม่เรียบร้อยหนักๆ มีพื้นน้ำที่เป็น reflect อะไรเงี้ย แล้วก็ความที่เขาใส่อะไรลงไปอย่างเงี้ยความดิบๆอ่ะมันจะมีผลต่อซีนถัดๆไปเว้ยเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึงใส่พวกนี้ลงไปนะ แล้วก็ให้สังเกตคนในตู้กระจกซ้ายขวาตอนแรกมันจะนิ่งใช่ไหม คือเรากำลังรู้สึกว่าเขากำลังสื่อสาร เวลาที่ลิซ่า coming เข้ามาใน city เนี่ยทุกคนต้องหยุดชะงักมองเขาเว้ยเพราะว่าความเป็นตัวตนของเขามันจะโดดเด่นขึ้นมาใช่ไหมหุ่นที่เป็นเหมือนคนที่อยู่ในตู้กระจกซ้ายขวาจะแบบต้องหยุดชะงักเพื่อแบบดูลิซ่าอะไรประมาณนั้น และในขณะที่ลิซ่าร้องท่อนนี้ว่า What's my name อ่ะคือแบบชื่ออะไรอะไรเงี้ยเขาจะใส่คำตอบไว้เว้ยคือมันไม่ใช่คำตอบด้วยการพูดว่า L A I A S A แต่ว่ามันเป็นคำตอบที่อยู่บนภาพก็คือ visual ด้านหลังที่เป็นตัวอักษรที่เขียนว่า LALISA อยู่ด้านหลัง คือเขาร้องว่า What's my name ปุ๊บ cutting ก็ cut เข้าซีนนั้นเลย เหมือนกลายเป็นคำตอบให้แบบคนดูได้อ่านว่าเออ What's my name นะ ชื่ออะไรนะ เหมือนกับให้ทั้งโลกได้จดจำตัวอักษรอันนี้ไว้ ไอ้ตัวอักษรเนี้ยเราจะสังเกตได้เห็นตั้งแต่ต้นงานก็คือต้นเพลงนั่นแหละ แล้วก็จะไปเห็นอีกทีคือปลายเพลงเลย เหมือนกับย้ำช่วงต้นว่า LALISA เนี่ยคืออะไร แล้วก็ไปย้ำคนดูอีกทีก็คือปลายเพลง แล้วก็ก่อนที่จะหลุดจากซีนเนี้ยห้องสุดท้ายก่อนที่จะเข้า verse หนึ่งอ่ะคือเหมือนกับคนในตู้กระจกซ้ายขวาก็จะมีการแบบเคลื่อนไหวตามแบบที่ลิซ่าร้องใช่ไหมเรารู้สึกว่ามันเหมือนกับ flow ไปตามตัวตนของลิซ่า คือตอนแรกก็หยุดชะงัก สุดท้ายก็ flow ไปกับการที่ลิซ่าร้องด้วย แล้วก็ถัดมาอีกซีนหนึ่งจะเป็นซีนที่เหมือนแบบยืนอยู่บนผ้า เอ้ยไม่ใช่ นอนอยู่บนผ้าสีชมพูป่ะ แล้วก็มีแบบเหมือนมือไล่ๆอะไรเงี้ย คือก่อนหน้านั้นเขาจะร้องท่อนนี้ว่าอะไรนะ เออเขาเหมือนแชมเปญที่จะดับกระหายพวกคุณใช่ไหม แล้วก็การที่มีมือมันลูบๆบนผ้ามันก็จะให้ feel เหมือนกับว่า เออ เราต้องการแชมเปญนะเพื่อมาดับกระหายพวกเราอะไรประมาณนี้ ก็เลยมีมือเยอะๆเหมือนแบบ I need you อะไรประมาณนั้น หลังจากนั้นก็จะมีการ transition เข้ามาซีนใหม่เพื่อที่คนดูเนี่ยได้เตรียมตัวฟังท่อนฮุกนะ เพื่อที่แบบจะ hype เพลงขึ้นไปอีก และในซีนแรกที่มันเป็นเหมือนกับว่าแสงสีชมพูใช่ไหมที่เป็น street street ที่เราบอก เขาได้ทิ้ง meaning เป็นภาษาไทยไว้อย่างหนึ่งก็คือ อาหารจานด่วนบนมุมด้านขวาใช่ไหมนั่นคือตัวผู้กำกับเองน่าจะอยากจะสื่อสารว่าเออความเป็นอาหารจานด่วนของประเทศไทยอ่ะมันจะมีจุดเด่นก็คือสตรีทฟู้ดของเราก็มีความโดดเด่นประมาณหนึ่งในฝั่งต่างประเทศแล้วเนาะแล้วก็ artist หลายๆคนหรือว่า graphic designer หลายๆคนก็ถามว่าทำไมต้องใช้ฟอนต์ Tahoma เพราะว่ามันอาจจะมีฟอนต์อื่นที่มันดูดีกว่านี้ที่แบบไปอยู่บนป้ายนั้นไปอยู่บน เอ็ม วี นี้ที่มันแบบ work กว่านี้ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองงานต่างประเทศที่แบบว่าเป็นทางต่างชาติพิมพ์อ่ะการใช้ฟอนต์ Tahoma มันจะติดอยู่ใน Windows อยู่แล้วใช่ไหมมันทำให้การที่ลิขสิทธิ์ของฟอนต์ต่างๆ มาอยู่บนงานอ่ะมันจะไม่มีปัญหาไงถ้าเกิดว่าเราไปใช้ฟอนต์อื่นที่มันมีดีไซน์สวยกว่านี้ มันอาจจะอยู่ใน Google Font ฟรีก็จริงสามารถดาวน์โหลดได้ก็จริงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย license ของการใช้ฟอนต์แต่ละฟอนต์มันก็แบบแตกต่างกันออกไปด้วยเช่นกันการที่หยิบใช้ฟอนต์ Tahoma เนี่ยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าจะลดปัญหาเรื่องของลิขสิทธิ์ฟอนต์ได้ดีมากที่สุด และสุดท้ายจริงๆเลยของซีนนะก่อนที่เราจะไม่ได้เห็นซีนนี้อีกแล้ว เราจะสังเกตเห็นว่าลิซ่าจะหยิบหมวกกันน็อกขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ใส่ นั่นคือเขากำลังจะ continue แล้วก็ P transition เพื่อจะไปซีนท่อนฮุกที่แบบมีการบิดมอไซค์ก็คือหยิบหมวกขึ้นมาใส่ แล้วพอตัดเข้าอีกซีนหนึ่งคือปิดหมวก มันทำให้คนดูอะรู้สึก flow ไปกับซีนแบบไม่ใช่อยู่ก็กระชากเข้ามาอ่ะทำไมอยู่ๆมาขี่มอไซค์วะอะไรเงี้ย คือมันมีการหยิบ object ใส่แล้วก็ transition เข้าอีกซีนหนึ่ง มันจะไม่ใช่การ transition แบบ fading เข้ามาอะไรเงี้ย แต่มันเป็นการ transition ในการเล่น object อย่างหนึ่งเพื่อโยนเข้าไปอีกอย่างหนึ่งก็ได้ และพอเข้าท่อนฮุกเนี่ยทั้งท่อนฮุกเลยเราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีแค่สองซีนที่เขาได้นำเสนอเรานะ ก็คือซีนที่เต้นอยู่บน background ที่มันจะเหมือน street street หน่อยใช่ไหมแล้วก็ตัวลิซ่าเองก็แต่งตัวแบบเออ street street หน่อย แล้วก็อีกซีนหนึ่งคือเป็นซีนที่บิดมอไซค์สองซีนนี้จะมีความ contrast กันแบบเห็นได้ชัดมากๆ ประมาณ สาม อย่าง อย่างแรกเลยคือจำนวนคนจำนวนคนในซีนแรกก็จะมีแดนเซอร์รายล้อมแล้วก็มีลิซ่าอยู่ center ใช่ไหมแต่ว่าตัดมาอีกซีนที่เป็นซีนมอไซค์อะลิซ่าก็stand alone บิดมอไซค์อยู่คนเดียวไม่ได้มีแก๊งบิ๊กไบค์ตามหลังนะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของจำนวนในการ contrast ซีนอย่างที่สองคือ movement ของฉากนั้นๆ คือซีนแรกก็จะเต้นอยู่บนสตูดิโอที่ถูกเซตไว้ใช่ไหมกับกล้องก็ movement แหละก็ไหวๆแต่ว่ามันก็ยังอยู่ที่แบบฉากฉากเดียว แต่ว่าพอมาซีนที่สองเนี่ยเป็นบิดมอไซค์เราจะเห็นว่า movement มันแบบไวมากมันแบบมันจะพุ่งไปข้างหน้าตลอด ฉากก็จะแบบโดนเลื่อนตลอดอะไรเงี้ย การที่ตัดสลับสลับเงี้ย มันทำให้ท่อนฮุกที่มันมัน hype ขึ้นมา คนดูจะรู้สึก contrast แบบจัดมากๆแบบเออ มีความรู้สึกแบบกระชากกระชากนิดนึง แล้วก็อย่างที่ สาม คือสีเสื้อ สีเสื้อลิซ่าตอนแรกจะเป็นสีขาวใช่ไหม แล้วก็ซีนมอไซค์ก็จะเป็นสีดำ แล้วก็ซีนที่บิดมอไซค์เนี่ยอาจจะมีความหมายประมาณว่าพุ่งไปข้างหน้าแบบรวดเร็ว แล้วก็แรงมาก โดยที่แบบไม่มีอะไรมาหยุดเขาได้อะไรเงี้ย แล้วก็จะสังเกตเห็นได้อย่างคือมันจะเหมือน ruby สีแดงเป็น glitter อยู่ตรงเสื้อของลิซ่าใช่ไหม อันนี้มันทำให้เรารู้สึกไม่เอียนกับสีของฉากนั้นเกินไป ลองคิดดูถ้าเกิดว่าไม่มีเม็ดแดงๆที่เป็น glitter ที่เสื้อ ทั้งฉากมันจะมีแต่ความเป็นแบบฟ้าอมน้ำเงินแบบ monotone ทั้งหมดเลยนะ มันทำให้เรารู้สึกว่าอาจจะเอียนสีนี้ก็ได้ การที่ใส่สีแดงมาวิบวับวิบวับเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกแบบเออฉากมันมีอะไรแบบนอกจากสีแค่แบบฟ้าอมเขียวอะไรเงี้ย แล้วก็การที่ glitter สีแดงอยู่บนเสื้อของลิซ่าก็อาจจะประมาณว่าเออมันคือไฟในตัวของลิซ่าที่แบบพร้อมพุ่งทะยานไปข้างหน้าเหมือนแบบมอไซค์บิด ประมาณนั้น
สีของซีนที่บิดมอไซค์เนี่ยเราจะคุ้นกันมากๆก็คือเขาจะชอบใช้ในหนังแอคชั่น ถ้าถามถึงเหตุผลว่าทำไมเขาชอบหยิบสีพื้นหลังที่แบบจะย้อมติดฟ้าๆเยอะๆหรือว่าน้ำเงินเนี่ยแล้วก็จะมีสีคนที่ติดส้มเยอะๆหน่อย ก็เพราะว่าถ้าเราดูตาม color wheel แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ยมันตรงข้ามกับสีส้มพอดี ซึ่งเป็นสีคู่ตรงข้ามกัน และสีส้มก็คือโทนสีผิวของคนเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นการที่ย้อมพื้นหลังเป็นสีฟ้าหรือว่าน้ำเงินเนี่ยทำให้ผิวคนนั้นเด่นขึ้นมามากๆ แต่ใน เอ็ม วี ของลิซ่านี้เนี่ยสีผิวของลิซ่าไม่ได้มีความส้มขนาดนั้นผู้กำกับน่าจะไม่อยากให้มันดูไซไฟหรือว่าดูแอคชั่นจนเกินไป ยังอยากได้ความเป็นสีผิวของตัวนักแสดงอยู่ ก็เลยกลายเป็นสีอมชมพูตามสีผิวของนักแสดง
แล้วก็แน่นอนว่าก่อนที่จะข้ามท่อนเพลงไปอีกท่อนหนึ่งหรือว่าจะเปลี่ยนซีนเนี่ยเราก็จะสังเกตว่าเนี่ยจะมีการ pre transition มาอีกแล้วก็คือการหยิบผงมาเตรียมรอใช่ไหมพอถึงเวลาที่จะเปลี่ยนซีนก็คือหยิบมาเป่าแล้วก็ transition ไปอีกซีนแล้วก็อีกท่อนหนึ่งผมว่าเขาใส่ใจในเรื่องของการแบบ continue อารมณ์คนดูไม่ให้มันกระชากเกินไปอ่ะคือทุกอย่างมันจะมีการเล่น object หมดเลยในการแบบ transition มันจะไม่ใช่แค่แบบอยู่ๆตัดไปอีกฉากหนึ่งอยู่ๆตัด environment พื้นที่เซตฉากไปอีกฉากหนึ่งหรือ fading ผ่านผ่านอะไรเงี้ยคือเขามีการเล่น object อะไรต่างๆแล้วก็ข้ามไปอีกซีนหนึ่งได้แบบสวยงามมากตัดเข้าลิซ่าเต้นอยู่บน ภูเขาที่เป็นหินหินเยอะๆใช่ไหมแล้วก็มีการนำเสนอเรื่องของ เอ ที วี ในการขับตะลุยบนพื้นที่ขรุขระมีความแบบหินมีความสากกระด้างมีฝุ่นแบบตลบตลบอะไรเงี้ยทำให้คนดูรู้สึกว่าแข็งมีความแบบดุดุลุยๆอะไรประมาณนี้ซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ว่าไอ้สิ่งพวกเนี้ยมันถูกปูมาตั้งแต่แรกแล้วอะตั้งแต่ street ที่เป็นเหมือน cyberpunk ที่เราบอกมีแบบเสาสนิมมีอะไรก็ตามใช่ไหมจนมาซีนบิดมอไซค์ก็แบบมีความรวดเร็วมีความรุนแรงมีความเท่อยู่อะไรเงี้ยจนมาถึง เอ ที วี ก็นำเสนอเรื่องของหินเรื่องของความแข็งแข็งอะไรอย่างนี้อยู่อะซึ่งสิ่งที่เขาปูมาทั้งหมดอะเขาจะเอาไปลงในซีนถัดไปเว้ยว่าทำไมน่าคือซีนที่เปลี่ยนท่อนเปลี่ยน beat ไปเลยอะก็คือ beat มันจะ drop ลงนิดนึงมันจะมีความ smooth มีความน่ารักขึ้นประมาณนึงแล้วก็เซตฉากมันจะเป็นเซตที่เราไม่เคยเห็น mood เนี่ยมาตั้งแต่ต้นเพลงแล้วอะมันคือเซตที่มีความเป็นสีพาสเทลมีความฟ้าชมพูขาวอ่อนเหลืองผสมอะไรเงี้ยมันมันบิด mood ไปเลยเว้ยคือมันค่อนข้างที่จะตัดกันนิดนึงกับช่วงแรกที่เขาได้สื่อสารมาเราจะสงสัยว่าทำไมเขานำเสนอแบบ มาตรงกลางแล้วก็ลงแบบอยู่ๆก็นุ่มเฉยเลยอะไรเงี้ยเขามีเหตุผลของเขาอยู่เว้ยว่าซีนต่อไปเขาจะเล่นอะไรกับเพลงนั่นก็คือซีนที่ beat มันจะขึ้นสู่จุดสูงสุดของเพลงและท่อนนี้แหละที่ทำให้ เรารู้สึกว่าผู้กำกับ เอ็ม วี แล้วก็โปรดิวเซอร์เพลงหรือว่าทุกๆคนเนี่ยพยายามจะทำให้ท่อนนี้กลายเป็นท่อน peak ที่สุดของเพลงทุกครั้งที่เราฟังเพลงนี้ไม่ว่าจะกี่รอบกี่รอบก็ตามท่อนนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกแบบ hype มากๆอ่ะคือเขาปูมาตั้งแต่แรกเว้ยถ้าตีเป็นกราฟใช่ไหมมันจะเป็นเส้นตรง แล้วพอมาถึงซีนที่เป็นแบบนุ่มๆน่ารักน่ารักเมื่อกี้คือมันจะลงเออมันจะลงมาโอ้โอเคละมุนดีอะไรเงี้ยแต่พอมาท่อนเนี้ยมันพุ่งสูงกว่าช่วงแรกอีกเว้ยคือมันจะลงมาแล้วก็แบบพุ่งขึ้นเลยเออมันทำให้เรารู้สึกแบบฮึบเหิมแล้วก็หายไปกับ beat แล้วถ้าเราสังเกตดีๆระหว่างซีนที่เป็นน่ารักน่ารักกับก่อนที่จะเข้าซีนที่เป็น beat มันขึ้นอ่ะไม่มีการ continue object เลยนะเขาอยากให้คนดูรู้สึกว่ามันถูก cut ออกอย่างชัดเจนแล้วอยู่ๆแบบก็แบบโอ้แบบทำไมแบบขึ้นไปอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาตั้งใจที่จะทำให้คนฟังหรือว่าคนดู visual เอ็ม วี เนี่ยจดจำในสิ่งที่เขากำลังนำเสนอก็คือเป็นท่อนที่ peak ที่สุดมันจะเป็นท่อนที่จดจำได้ดีที่สุดและในการจดจำเนี้ยเขายังแทรกความเป็นไทยใส่เข้าไป ก็คือแบบเออให้ทุกคนจดจำว่าความเป็นไทยอ่ะมันคือแบบลิซ่านะมันคือตัวตนของเขาอะไรเงี้ยมันทำให้การที่ดู เอ็ม วี เนี้ยท่อนนี้จะเป็นท่อนที่แบบจดจำได้มากที่สุดส่วนเรื่องของดราม่าชฎาว่าทำไมต้องเอาชฎามาแบบมาอยู่บน อะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมว่าผมไม่พูดถึงดีกว่า เพราะมันน่าจะมีคนพูดถึงไปเยอะแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากให้ค่ากับ คำถามอะไรแบบเนี้ยคือการที่ความเป็นไทยเราไปอยู่ในระดับ worldwide อ่ะเราควรจะยินดีกับมันใช่ไหมไม่ใช่แบบ มาตั้งคำถามแบบ คนที่ไม่มีปัญญาชนตั้งคำถามอะไรเงี้ยผมว่าก็ปล่อยไปดีกว่ามันไม่มีมูลค่ามากพอที่จะให้พูดถึงนะและก่อนจบซีนนี้เองก่อนที่จะไปเข้าท่อนก่อนที่จะจบเพลงเราก็จะเห็นว่ามีการ symbolic มือ ทำไงวะ อะไรเงี้ยคือมันจะ continue symbolic ที่เป็น object ที่เป็นมือนี่แหละในการเล่นเพื่อตัดไปซีนถัดไปทุกคนก็จะเห็นว่าเออก่อนจบซีนที่เป็นไทยก็จะทำมือเหมือนเหมือนกันกับซีนต่อไปแล้วก็เข้าไปอีกท่อนหนึ่งก่อนจบเพลงก็จะมีความแบบ hype ขึ้นมาแล้วก็แต่ว่ามันยังไม่ hype สูงสุดเกินท่อนเมื่อกี้นะก็คือเหมือนเตรียมที่จะจบเพลงแล้วก็เราลองสังเกตว่าไอซีนก่อนจบเพลงเนี่ยมันจะมีอยู่แค่แบบฉากเดียวฉากที่เขียนว่า L A L I S A ข้างหลังใช่ไหมก็จะมีอยู่สองเซตคือเซตที่มีแดนเซอร์เต้นกับเซตที่ลิซ่าอยู่คนเดียวไอ้เซตที่มีแดนเซอร์เต้นด้วยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันขาวหมดเลยอ่ะมันมีความเป็นขาวดำอมอาจจะอมน้ำเงินนิดหน่อยแต่ว่าทำไมลิซ่าเขาดูเด่นจังอะทำไมแบบเออวางแบบเด่นขนาดนั้นทั้งๆที่ก็ขาวดำอมน้ำเงินทั้งฉากใช่ไหมเราแยกได้ประมาณสี่อย่างที่ทำให้ลิซ่าดูเด่นขึ้นมาเนาะอย่างแรกก็คือ center symmetry แหละเหมือนที่เราบอกตอนแรกการที่เราจะให้อะไรสักอย่างเด่นก็เอาไปวางตรงกลางซ้ายขวาเท่ากันนั่นก็คือตรงกลางเด่นใช่ไหมอย่างที่สองคือสีของ costume แดนเซอร์เนี่ยชุดขาวหมดเลยขาวแบบขาวหมดเลยแต่ว่าลิซ่าเนี่ยขาวแค่กางเกงแล้วก็ crop top ใช่ไหมยังมีสีเนื้อมาผสมก็คือช่วงช่วงเอวมันทำให้เด่นกว่าคนอื่นแล้วก็อย่างที่สามคือสีผมสีดำของลิซ่าเนี่ยมันทำให้แบบโดดออกมากมันเป็นดำเข้มแล้วก็คนอื่นคนอื่นไม่มีผมสีดำแบบเด่นขนาดนั้นอะลิซ่าเนี่ยคือผมยาวดำเด่นที่สุดแล้วแล้วก็อย่างที่สี่คือสีปากทั้งซีนอ่ะไม่มีสีแดงมาปนเลยเว้ยมีแค่สีปากของลิซ่าที่แบบแดงโดดเด่นขึ้นมามันเลยทำให้สี่อย่างนี้มาผสมกันทำให้ artist ที่อยู่ตรงกลางเด่นมากๆแล้วก็ก่อนที่จะจบเพลงก็เหมือนที่เราพูดตอนแรกว่าเขาได้วางคำว่า L A L I S A ไว้ตั้งแต่ช่วงแรกของเพลงเนาะเพราะเพลงนี้กำลังพูดถึงLALISAนะที่เป็นตัวตนของ artist แล้วก็ represent เขาออกมาในรูปแบบของเพลงแล้วก็ visual นะช่วงท้ายเลยก็จะเจอแต่ L A L I S A แบบเยอะๆมากๆก็คือจนเฟรมสุดท้ายของเพลงก็ยังมีเป็นการฝังชื่อลิซ่าไว้แบบเออจำชื่อฉันนะให้คนทั้งโลกได้จูบชื่อฉันอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็นการตีความในมุมของเราแล้วกันเราไม่รู้ว่าแต่ละคนตีความมุมมองพวกนี้ออกมายังไงถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียหรือว่าเอ้ยมองได้ลึกกว่านี้เออเราก็อยากจะอ่านเหมือนกันเราก็พยายามแบบศึกษาตามแฮชแท็กเนาะว่าเฮ้ยเขาพูดถึง เอ็ม วี นี้ว่ายังไงบ้างอะไรเงี้ยก็จะเจอแต่เรื่องชฎาถ้าส่วนใหญ่ก็อ่านแล้วแบบเออทำไมทำไมไม่ตั้งเอาเวลาไปตั้งคำถามอื่นเออไม่พูดดีกว่าแล้วถ้าเกิดว่า Analysis เอ็ม วี ตัวหน้าเป็นตัวไหน เรายังไม่รู้ว่าจะทำเรื่องของอะไรก็ลองแนะนำมาดูได้ว่าแบบเฮ้ย เอ็ม วี นี้น่าจะช่วยตีความให้หน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะลองดูแล้วก็ลองมาทำคลิป Analysis Visual ให้ทุกคนได้ฟังเนาะสำหรับ CreativeLab แล้วก็เราเนสวันนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าโอเคไปละ see ya.